สวัสดีครับเอ่อวันนี้ผมจะมารีวิวยาง Continental อ่า Road Attack สาม นะครับ รีวิวจากประสบการณ์ที่ผมใช้งานเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อยางนะครับ จากที่ใช้งานมานะครับ ดูยางหน้าครับ สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ ดอกยาง เนื้อยางยังยังยังโอเคอยู่ครับ ยังดีอยู่ เห็นไหมครับ แต่มันจะมีติดตรงนี้นะครับ นิดนึงที่ว่าเนื้อยางมันปูดๆตรงร่องรีดน้ำนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อันนี้ไม่รู้คนที่ใช้อยู่หรือว่า เพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ ไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าถามที่ร้านที่เปลี่ยนแล้วก็ในเพจเขาก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ดูจากยางคนอื่นที่ใช้ก็ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูยางหลังนะครับ นี่ครับ สภาพหมื่นหกพันโล นี่เนื้อยางยังดีอยู่ครับ เห็นไหมครับ ชอบตรงที่ว่ามันเนื้อมันสากๆนะครับ เหมือนกระดาษทรายเหมือนที่เขาเคลมไว้ แล้วก็เลนกิบนะครับ มันจะช่วยให้เกาะถนนที่มีน้ำดีขึ้นนะครับ ส่วนตรงกลางก็ ก็ยังยังโอเคครับ เพราะผมใช้งานเนี่ยวิ่งทำงานปกติทุกวันนะครับ สี่สิบ สี่สิบ กิโลนะครับ ไปกลับ แต่ช่วงแรกที่เปลี่ยนมาใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นราคา หมื่นหนึ่งพัน บาท ก็วิ่งขึ้นเหนือเลยครับ โอ้ย ฝนตก อพอผมเปลี่ยนยางใหม่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ขี่ใช้งานทั่วไปครับ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย โลครับ ก่อนที่จะเตรียมของวิ่งขึ้นเหนือนะครับ โดยที่ผมแบกกระเป๋าไปท้ายรถใบใหญ่ๆเลย มัดไปนะครับ มัดกับเบาะแล้วก็ทะเบียน หนักหนักเหมือนกัน ก็ขี่ไปใช้ความเร็วไม่มากครับพอถึงช่วงโค้งเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่คุ้นทางเหมือนกัน ไม่ชินทาง ก็ค่อยๆไป อย่างโค้ง ในเขาอย่างเงี้ยครับ ก็ยางก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ น่าจะ น่าจะเพราะยางใหม่ด้วย ไม่ ไม่ได้มีอาการ สะบัดอะไรมากมายนะครับ ทั้งทั้งที่แบกของอยู่ ประมาณ สามสิบ โลได้ครับ ก็ไปเจอทั้งหมอก
โอ้เบรกไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
ถนนเปียก อันนี้คือ <laughs> มองทางไม่เห็นเลยนะครับ ค่อยๆขี่แบบคานไป ก็ทางในป่าบ้างที่เป็นแอ่งน้ำ แล้วก็ ร่องน้ำ น้ำผ่านอย่างเงี้ยครับ ทางฝุ่น ทาง ลูกรังบ้าง คอนกรีตบ้าง ก็ใช้ระยะทางเที่ยวทริปปีใหม่ เชียงใหม่ ลำปาง กิ่วฝิ่น แจ้ซ้อน ยอดดอยอินทนนท์ แล้วก็ออบหลวง ไม่แน่ใจนะ <laughs> น่าจะประมาณ สามพัน กว่ากิโลนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาใช้งานปกติ ไปขี่ระยะใกล้บ้าง ระยอง จันทร์ หลักๆก็คือใช้งานขี่ทำงานครับ วันละประมาณ สี่สิบ กิโล จนถึงตอนนี้ครับ เนี่ยครับสภาพยาง หมื่นห้า หมื่นหก กิโลเมตร ก็คิดว่า คุ้มครับ เพราะยางยังไม่เสียรูป จะมีแค่ตรงยางหน้าเหมือนที่ชี้บอกเมื่อต้นคลิปนะครับ ที่มีปัญหา ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ ยังใช้งานได้ปกติและน่าจะได้อีก หลายกิโลเลย อันนี้แนะนำเพื่อนๆที่กำลัง ตัดสินใจ เผื่อว่าอยากจะมาใช้ ContiRoad สาม ก็ให้มั่นใจว่าการใช้งาน จากคนใช้งานจริงเนี่ยหนึ่งปี หมื่นห้ากิโล หมื่นหกกิโลเนี่ย สภาพยางเป็นยังไง นะครับ สมราคาไหม คุ้มค่าไหมที่จะเปลี่ยนนะครับ อาจจะมีประโยชน์บ้าง หรือ ไม่มีเลย <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ